บทที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด วิศวกรรมผิดพลาด ผู้ช่วยของโจซีถงได้ยินเสียงอีกฝั่งของโทรศัพท์มาอย่างแจ่มชัด เพราะว่าเคยมีประสบการณ์แบบเดียวกับเพื่อนชาย คนขับรถเก่าแบบหล่อนแอปอบอเดียวก็เข้าใจ แต่ว่าผู้ช่วยสาวแสนฉลาดเลือกที่จะแกล้งโง่ เพียงแต่ย้ำเนื้อหาเมื่อครู่ไปอีกที วิศวกรรมผิดพลาดเกิดจากการเดินเครื่องที่ผิดพลาดของเครื่องจักรขนาดใหญ่ การขุดเจาะของวิศวกรการซ่อมแซมของลูกตุ้ม และเครื่องจักรที่ไม่สามารถใช้ได้อื่นๆอีกจึงทำให้การเดินงานล่าช้า เป็นเพราะเรื่องแค่นี้เนี่ยนะที่ทำให้การก่อสร้างชะงัก จางเชาเป็นผู้รับผิดชอบประสาอะไรกัน โจซีถงโมโหเหลือเกิน ราวกับนำความโกรธทั้งหมดที่มีต่อเฉินห้าวระบายลงไปบนตัวลูกน้องทั้งหมด ผู้ช่วยสาวรายงานพูดว่า สองวันมานี้ผู้จัดการจางกำลังยุ่งอยู่กับการปรับกลไกเครื่องจักร แต่ผลตอบรับที่ได้น้อยมากส่วนหนึ่งมาจากงานก่อสร้างรถไฟใต้ดินสายที่หก เครื่องจักรจำนวนมากที่มาถึงตอนนั้น ส่วนโทรศัพท์ผู้ร่วมวงการบางสายดูเหมือนจะโทรไม่ติด ราวกับพวกเขานัดกันอย่างนั้นแหละ อุบายชั่วๆแบบนี้หรือว่าจะเป็นเว่ยเทียนยีอีก โจซีถงขอมุ่นคิ้วเขาพอจะเดาออก เขตก่อสร้างในตอนแรกก็เพราะมีบางตึกที่อันตรายจนทำการก่อสร้างไม่ได้ ตอนนี้ก็มามีปัญหาเรื่องเครื่องจักรอีก เป็นเพราะอุบายชั่วร้ายของคนแซ่เว่ยนั่นแหละ ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มเฟยเซี่ยงหรือเปล่า แต่เรื่องนี้มีกลิ่นแปลกๆผู้จัดการจางบอกว่าโดนเล่นของ เมื่อก่อนไม่เคยเจอเรื่องอะไรแบบนี้มาก่อน เมื่อก่อนแค่โทรศัพท์สายเดียวก็สามารถเรียกรถมาได้แล้วเป็นพรวน แต่ตอนนี้กลับติดต่อไม่ได้ผู้ช่วยสาวพูด ฉันรู้แล้วละรอพรุ่งนี้ให้ฉันกลับไปที่หน้างานก่อนค่อยว่ากัน โจซีถงกล่าว ตกลงงั้นต้องหาคนไปรับคุณไหมผู้ช่วยถาม ไม่ต้องหรอกราวๆพรุ่งนี้เก้าโมงครึ่งตอนเช้า พวกคุณรออยู่ที่เขตก่อสร้างแล้วกัน โจซีถงจบบทสนทนาก็ยังรู้สึกฮีดฮัดอยู่ ราวกับว่านอกจากเรื่องของหล่อนกับเฉินห้าวแล้ว เรื่องอื่นๆก็ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ เกิดอะไรขึ้นที่รักผมทำอะไรให้คุณโกรธเฉินห้าวถาม เหล่าโจซีถงทอดถอนหายใจเรื่องงานก่อสร้างน่ะ ว่ามาสิมีเรื่องอะไรผมช่วยแก้ให้คุณได้เสมอเฉินห้าวพูดจริงจัง โจซีถงยิ้มพรายจัดผมตรงหน้าผากให้เฉินห้าวจะว่าไปก็แปลก ขอแค่มีเฉินห้าวอยู่เรื่องยากแค่ไหนเธอก็ไม่เคยกังวลเลย ไม่เหมือนเมื่อก่อน คุยธุรกิจข้างนอกแล้วโดนรังแก ได้แต่แอบกลับไปน้ำตาไหลในตอนกลางคืนโจซีถงไม่ใช่คนเย็นชามาแต่กำเนิด แต่สถานการณ์บังคับต่างหากเข้าหาผู้หญิงผู้อ่อนแอคนหนึ่งอยู่ในวงการธุรกิจ ก็จะต้องโดนรังแกสารพัดก็เหมือนจอร์จแห่งโอ้ผูกกรุ๊ปในงานมหกรรมแบบนั้นแหละ แม้ว่าจะไม่มีความคิดสกปรกอะไรแต่ก็มักจะหาแทะโลมผู้หญิงอยู่ร่ำไป นี่เป็นเรื่องธรรมดามากในสังคม เพื่อที่จะให้ตัวเองมีที่ยืนในวงการธุรกิจเพื่อที่จะพยุงบริษัทโจซื่อ โจซีถงบังคับให้ตัวเองกลายเป็นสาวแกร่ง เธอซ่อนความอ่อนแอไว้ภายใต้ความเยียบอเย็น น้ำตามักจะไหลรินในช่วงที่ไม่มีใครเห็น สถานการณ์แบบนี้จนกระทั่งมาพบเฉินห้าวถึงได้เปลี่ยนไป ตอนนี้เธอมีผู้ชายให้เธอพึ่งพิงได้ โจซีถงนึกถึงความลำบากที่ตัวเองต้องเผชิญก่อนหน้า ขอบตาก็เริ่มมีน้ำตาไหลเรื่ออ อย่าร้องไห้เลยเรื่องของคุณผมจัดการทั้งหมดเอง เล่าให้ผมฟังหน่อย ว่าเกิดอะไรขึ้นเฉินห้าวถามอย่างเป็นห่วง โจซีถงเช็ดน้ำตาที่ขอบตาแล้วจึงเล่าเรื่องการผิดพลาดด้านการก่อสร้างให้ฟัง ผมคิดว่าเรื่องอะไรก็แค่เรื่องเครื่องจักรนี่เอง ถ้ามีการให้เครื่องจักรที่จำนวนมากพอ จะมั่นใจเรื่องความคืบหน้าเรื่องการก่อสร้างหรือ เฉินห้าวถาม ใช่สิคะ แต่คุณจะซื้อเครื่องขุดเจาะกับเครื่องบดถนนมาอีกเครื่องไม่ใช่เหรอ แบบนั้นเปลืองเกินไปพอจบการก่อสร้างคงไม่ได้ใช้อะไร มีแค่ต้อง maintenance ฉันไม่อยากให้เป็นเพราะมาช่วยฉัน แล้วต้องเสียหายโจซีถงพูดอย่างเป็นห่วง ผมไม่เสียหายอะไรหรอกเรื่องนี้คุณไม่ต้องสนใจมอบให้ผมเถอะนะ ภารกิจของคุณวันนี้ก็คือทำตัวให้มีความสุขที่สุด เมื่อเห็นแฟนสาวคนงามระดับชาติเฉินห้าวก็ต่อไปไม่ได้ กอดเธอแล้วล้มลงบนเตียงด้วยกัน รอเดี๋ยวผ้าม่านยังปิดไม่มิด โจซีถงชี้ไปที่ผ้าม่านที่โผล่ออกมาแล้วพูด เฉินห้าวเซ็งเล็กน้อยมักจะมีเรื่องมาขัดความสุขเขาสินะ เขาจึงตะโกนออกไปตามความเคยชินไอมี่ปิดไฟปิดผ้าม่าน ปรากฏว่ามีแต่ความนิ่งเงียบและก็ไม่มีใครหรือสิ่งใดขานรับเขาทั้งนั้น ในที่สุดผมก็เห็นจุดบกพร่องของคฤหาสน์หลังนี้แล้วล่ะ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์แบบไฮเทคเลยล้าหลังจริง เฉินห้าวเดินไปปิดไฟด้วยตัวเองอย่างจนใจ เหลือไว้เพียงไฟแสงสีเหลืองโรแมนติกตรงหัวเตียง คราวนี้ทั้งสองจึงเกิดอารมณ์โรแมนติกขึ้น โดยที่ไม่มีอะไรมาขวางกั้น ดังนั้นทั้งคู่จึงรึงอรัดกันจนกระทั่งกลางดึกดึกสงัด จนกระทั่งทั้งคู่เหนื่อยจนอ่อนแรงพับไป ที่นี่ละเว้น สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด คำ วันที่สองในตอนที่กำลังหลับสนิทจู่ๆมือถือของโจซีถงก็ดังขึ้น เธอรู้สึกหนังตาหนักอึ้งเธอคลำไปที่หัวเตียงอย่างสลึมสลือ ในที่สุดก็ควานหามือถือเจอจากนั้นจึงรับโทรศัพท์อย่างงัวเงียร้องขึ้นว่า ฮัลโหล ขอโทษทีนะคะท่านประธานโจฉันไม่ทราบว่าท่านประธานนอนหลับอยู่ เป็นน้ำเสียงของผู้ช่วยสาวดังลอดมา โจซีถงยังนอนไม่ตื่นดีขานรับแบบสลึมสลือว่าอืม แต่ว่าพวกเราอยู่ในเขตก่อสร้างแล้วนะคะ คุณจะมาถึงเมื่อไหร่ พอได้ยินว่าเขตก่อสร้างโจซีถงก็เด้งพรวดขึ้นมาเห็นเฉินห้าวนอนกรนอยู่ข้างๆ นอนพังภาพหมดสภาพอยู่บนเตียงราวกับไปทำสงครามโลกมา พอมาดูเวลาอีกก็เป็นเวลาเก้าโมงสิบนาทีเธอนอนเลยเวลาไปหน่อย ฉันคิดว่าอีกสักครู่คงจะถึงไม่สิหลังเที่ยงพวกเธอทำธุระอื่นไปก่อนแล้วกัน โจซีถงรู้สึกเหมือนจะเป็นไข้ตอนที่พูดเธอมาสายมาก ส่วนครั้งนี้เป็นเพราะเมื่อคืนเหนื่อยเกินไปจนทำให้ไม่ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุก เลยนอนเพลินไปหน่อย บทที่สองร้อยเก้าสิบสองตื่นสายแล้ว เฉินห้าวตื่นเร็วเพราะคุณแท้ๆฉันสายหมดแล้วนี่ โจซีถงโดนเฉินห้าวเหยียบเท้าอยู่ เธอออกแรงผลักแต่ผลักอย่างไรก็ไม่ไป เฉินห้าวกล้ามเนื้อเป็นมัดแรงเล็กน้อยของโจซีถงไม่พอหรอก โจซีถงอยากจะชักขาออกแต่ขยับไม่ได้ราวกับถูกตรึงไว้กับเตียงอย่างไรอย่างนั้น โจซีถงจึงงี่เง่าขึ้นมาแนบไปกับหูเฉินห้าวตะโกนร้อง นี่ตาคนขี้เกียจ ตื่นได้แล้ว ฮะทำไมคุณตื่นเช้าจังนอนต่อหน่อยสิ เฉินห้าวยืดแขนแล้วกดโจซีถงลงบนเตียง นอนอะไรเล่าเก้าโมงกว่าแล้วเมื่อวานเรานัดกันดิบดีว่าจะไปเมืองไปเหอนี่นา โจซีถงพูดแสนงอน อ้อใช่ผิดคำพูดไม่ได้ เฉินห้าวถึงได้กระโดดขึ้นจากเตียง พอเห็นร่องรอยสงครามใหญ่ของตัวเองเมื่อวาน ก็รู้สึกเขินอายทำบ้านใหม่ของถงจือเซวียนเลอะเทอะได้ขนาดนี้ เสื้อผ้ากองเต็มพื้นก็ช่างเถอะของอนามัยที่ใช้แล้วก็สาดเต็มพื้นอีก บนผ้าปูที่นอนมีคราบกระดำกระด่างทำให้ไม่กล้ามองตรงๆ ในที่สุดโจซีถงก็ได้เคลื่อนไหวอิสระเลยไปหาเสื้อผ้าตัวเองใส่ หลังจากไปอาบน้ำแต่งตัวในห้องน้ำแล้ว ไม่นานก็แปลงร่างเป็นผู้บริหารสาวสวย เฉินห้าวสวมเสื้อผ้าเสร็จแล้วเห็นเตียงสารรูปดูไม่ได้ จึงไปซื้อของใหม่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมาชดใช้ให้ ส่วนที่สกปรกสี่ชิ้นก็โยนเข้ากองถังขยะสำหรับขยะบนพื้นใช้ไม้กวาดกวาดใส่ถุงขยะแล้วเอาไปทิ้ง ต่อให้ไม่ทำความสะอาดถงจือเสวียนก็ไม่ว่าอะไรหรอกแต่เป็นคนต้องมีศีลธรรม เฉินห้าวคงไม่เปลี่ยนแปลงเป็นคนไร้วินัยแบบปัจจุบันทันด่วน แต่ยังคงรักษาศีลธรรมแบบเดิมไว้ เป็นเพราะต้องรีบกลับเมืองไปเหอ เฉินห้าวจึงได้ล้างหน้าแบบง่ายๆ แล้วออกไปกับโจซีถงผู้เร่งรีบส่วนกุญแจของคฤหาสน์หลังนี้ เฉินห้าววางทิ้งไว้ในพงหญ้าข้างประตูให้ถงจือเซวียนมาเอาเอง ทั้งคู่ออกจากบ้านเฉินห้าวกำลังจะเรียกแกเรบอจู่ๆก็เห็นหน้าประตูแปะป้ายว่า ตือโป๊ยก่าย พูดกันตามตรงคือคนที่เหมือนตือโป๊ยก่ายเฉินห้าวดูละเอียด นี่คือไล่อู่ที่สอนไปเมื่อวานนี่นา เห็นแต่ไล่อู่ที่หน้าตาบวมปูดไปทั้งหน้าแปะแผ่นยาอยู่ พอเห็นเฉินห้าวก็เท้าสะเอวขึ้นมาถามไถ่เถ้าแก่เฉินเถ้าแก่โจอรุณสวัสดิ์ครับ ไล่อู่สีหน้าเปื้อนยิ้มแต่ดูมีเลศในสุดๆ นายมาทำอะไรที่นี่เฉินห้าวรู้สึกเซ็งเห็นเขาเป็นแบบนี้ ดูท่าคงตั้งใจมาคอยเขาเต็มที เมื่อคืนผมทำผิดไม่ใช่เหรอวันนี้เลยจะมาขอขมาไล่อู่พูด เอาละเมื่อวานยกโทษให้ต่อไปก็อย่าทำเรื่องไร้ศีลธรรมแบบนี้แล้วกัน มีมือมีเท้าไม่อดตายหรอกเฉินห้าวสั่งสอน ใช่ใช่เช้านี้ผมไล่พวกสาวๆไปหมดแล้วนี่เป็นตั๋วรถที่ผมซื้อให้พวกหล่อน ให้พวกหล่อนกลับบ้านไม่เชื่อลองดู ไล่อู่ควักตั๋วออกมาจากกระเป๋ามีประมาณยี่สิบใบดูชื่อบนตั๋วมีแต่ผู้หญิง เจ้าหนูนี่เชื่อฟังจริงๆ ดีทำได้ไม่เลวรู้ผิดแล้วแก้ไขเฉินห้าวพยักหน้า จากนั้นไล่อู่เห็นว่าเฉินห้าวจะใช้รถจึงเปิดประตูรถตู้พูด เชิญทั้งสองท่านขึ้นรถผมจะไปส่ง ไล่อู่นี่รู้เรื่องดีจริงอัดมันไปทีเดียวกลับรู้ที่จะประจบนับว่าเป็นคนที่ อยู่เป็น ไม่ว่าจะว่าอย่างไรยื่นมือออกไปก็ไม่ควรตบหน้าคน เฉินห้าวเห็นฝ่ายตรงข้ามดูสนใจจึงถามโจซีถงว่าจะนั่งรถตู้ไหม รถตู้ของเขาไม่มีที่รองด้านใต้กลัวว่าโจซีถงจะนั่งรถถูกๆแบบนี้ไม่ไหว ได้สิเหมือนกันแหละตอนฉันไปบ้านนอกก็ได้นั่งรถตู้เหมือนกัน โจซีถงแสดงให้เห็นว่าเธอไม่ได้สำออย จึงขึ้นรถไปเฉินห้าวก็เดินตามขึ้นไป ไล่อู่เห็นว่าประจบสำเร็จในใจดีใจมากจึงช่วยปิดประตูรถ จากนั้นจึงขับรถออกถนนไป เถ้าแก่ทั้งสองท่านจะไปไหนครับไล่อู่ถาม ไปที่ว่าการอำเภอรถของเฉินห้าวจอดอยู่ตรงนั้น ไล่อู่ขับรถไปถึงที่ยามที่นี่ยืนยันว่าไล่อู่เป็นเด็กเร่ร่อน จึงระมัดระวังตัวขึ้นไม่ให้เข้า รู้ไหมว่าบนรถผมมีใครนั่งอยู่ยังไม่รีบหลบอีกคราวนี้ไล่อู่ก็ซ่าได้ ราวกับได้รับคำสั่งปรกาสิทธิ์มา เจ้าหนูอย่างแกจะพาคนดีๆที่ไหนมาได้ ระวังข้าแจ้งความนะโว้ย ยามเองก็รักษาหน้าที่ไม่เลอะเลือน ตอนที่ถกเถียงกันเฉินห้าวเปิดกระจกรถพูดกับยามว่าสหายท่านนี้ รถผมจอดอยู่ข้างในขอเข้าไปขับแล้วจะรีบออกมา รถของคุณเหรอ ยามพินิจดูเฉินห้าวรู้สึกคุ้นหน้าแต่พอเห็นโจซีถงสาวสวยนั่งข้างๆ จึงนึกขึ้นมาได้ทันทีนี่คือ วี ไอ พี ทั้งสองท่านที่มาเมื่อวาน ขนาดเจ้านายเขายังให้ความสำคัญคงเป็นคนที่เขาล่วงเกินไม่ได้ อภิโทษขออภัยขอรับไม่ทราบว่าเป็นท่านเชิญครับ ยามไม่กล้าล่วงเกินจึงรีบกดปุ่มเปิดประตูให้รถตู้เข้าไป ไล่อู่รู้สึกตัวเองเท่ไม่เบา ที่แท้ศาลาว่าการอำเภอที่ดูตระการตาก็เข้ามาได้ง่ายๆแบบนี้นี่เอง พูดออกไปคงได้หน้าเป็นสองเท่าดีที่ได้อาศัยใบบุญเฉินห้าว เห็นได้ถึงบารมีเฉินห้าวศักยภาพล้ำลึก ไล่อู่รู้สึกว่าเมื่อวานที่โดนซ้อมนี่ไม่คุ้มเลย ถ้ามาประจบแต่แรก ยังไงก็คงพาเด็กอย่างเขาไปร่วมด้วย เขานี่มันหาเรื่องแท้ๆ ในขณะเดียวกันก็รู้สึกเป็นเกียรติดีที่เฉินห้าวลงมือเป็นซ้อมเขาแบบนี้ ถ้าเขาพาคนมาซ้อมเฉินห้าวเกรงว่าวันนี้คงอยู่ในคุก เฉินห้าวเป็นคนที่ล่วงเกินไม่ได้จริงๆ บทที่ สองร้อยเก้าสิบสาม ปัญหาหน้างาน รถตู้ขับเข้ามายังลานจอดรถขนาดใหญ่ ไล่อู่จอดรถอย่างระมัดระวัง ก็เห็นรถแข่งสีดำสุดหรูยี่ห้อเฟอร์รารี่จอดอยู่ จึงชะงัก นี่เป็นรถของเถ้าแก่เฉินใช่ไหมน่าจะหลายล้านอยู่นะ ทำไมถึงได้มีเงินขนาดนี้เนี่ยไล่อู่รู้สึกตกใจอดอุทานออกมาไม่ได้ ส่วนข้างๆรถแข่งพนักงานราชการคนหนึ่งกำลังใช้ผ้าเช็ดรถอยู่ เฉินห้าวลงจากรถตู้จำได้ว่านี่เป็นเจ้าหน้าที่พนักงานของสวีซื่อเสียนอ กลับมาช่วยเหลือล้างรถช่างละเอียดละออเสียจริงให้ความสำคัญกับเขา เห็นได้ชัดว่าการร่วมมือครั้งนี้น่าจะราบรื่นสำเร็จไปด้วยดี ประธานเฉินประธานโจหัวหน้าบอกให้ผมมาขัดรถครับในเมืองมีฝุ่นเยอะ ถ้าไม่ขัดฝุ่นจะเป็นชั้นๆพนักงานราชการพูดพลางหัวเราะแหะๆ ก็ได้ขอบใจนะนี่เป็นค่าเหนื่อยของแก เฉินห้าวหยิบบุหรี่ยี่ห้อจงหวาอ่อนสองห่อออกมาแทนคำขอบคุณ แหมไม่ได้หรอกครับถ้าผมรับของผมจะโดนลงโทษ พนักงานหนุ่มคนนี้บอกปฏิเสธไม่ยอมรับของกำนันเด็ดขาด ได้งั้นขอบคุณหัวหน้าสวีให้ด้วยนะ ผมยังมีธุระไปก่อน ถ้ามีธุระอะไรโทรหาผมได้เฉินห้าวกล่าว ได้ครับเดินทางระมัดระวังครับท่าน พนักงานราชการหยิบถังวางไว้ด้านข้าง จากนั้นจึงส่งสายตาส่งเฉินห้าวกับโจซีถงขึ้นรถขับรถจากไป รถแข่งเท่เป็นบ้าเลย ไล่อู่ยืนมองอย่างอิจฉาปนชื่นชมอยู่ด้านข้าง ใจก็คิดว่าเมื่อไหร่หนอจะได้มีรถแบบนี้บ้าง แกคือไล่อู่นี่นามี connection เถ้าแก่เฉินด้วยไม่เบาเลยนะเนี่ย พนักงานราชการพูดแกมหยอกแงอยู่แล้วฉันมันเป็น ไล่อู่รู้สึกลำพองใจเถ้าแก่ใหญ่สองคนนั่งอยู่บนรถของเขา เขารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งก็อยากจะพูดจาอวดหน่อย ปรากฏว่าพูดคำโตไปหน่อยปากฉีกทำให้ไปกระทบโดนบาดแผลเจ็บจนเป็นตะคริว ทำให้พนักงานราชการอดขำไม่ได้ จุลภาคจุลภาค จะว่าไปเฉินห้าวขับรถขึ้นทางด่วนคราวนี้รักษากฎจราจรมั่นไม่ได้ซิ่งรถ สองชั่วโมงก็กลับถึงเมืองไปเหอะ พอเข้ามาถึงเขตเมือง ก็ทำตามความปรารถนาของโจซีถงไปหน้างานก่อสร้างที่เฉิงหนาน พออามาถึงหน้างานผู้ช่วยสาวของโจซีถงยังไม่ได้ไปไหน จึงออกมาต้อนรับคนทั้งสอง ตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง พอโจซีถงลงจากรถจึงแอร์ปรมาเป็นสีหน้าเย็นชาเหมือนเดิม ถามขึ้น ผู้จัดการจางออกไปยืมเครื่องจักรใหญ่แล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการตอบรับ ผู้ช่วยพูด ซึ่งหมายความว่าการแก้ปัญหาไม่ได้คืบหน้าอะไรเลย โจซีถองอดหงุดหงิดในใจไม่ได้ ผู้จัดการจางชาวแผนกวิศวกรรมเป็นอัจฉริยะด้านเทคโนโลยี แต่ประสิทธิภาพการบริหารห่วยแตกเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ยังต้องยืดเวลาออกไปอีก ดูท่าคงต้องปรับเปลี่ยนตำแหน่งงานของเขาแล้วล่ะ แต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเร่งงาน ถ้าหากว่างานก่อสร้างยืดเยื้อออกไป ก็จะมีผลกระทบต่อการบริหารในภายหลัง เหมือนกระตุกนิดเดียวสะเทือนไปทั้งร่าง เฉินห้าวเหลือบตาขึ้นมองดูไม่เหมือนบรรยากาศการก่อสร้างยามปกติเลย เครื่องจักรใหญ่ที่นี่ค่อนข้างมีน้อย งานก่อสร้างหลายงานที่ยังไม่สามารถลุล่วง คนงานบางคนนั่งยองๆสูบบุหรี่อยู่ตรงมุม เครื่องจักรส่งผลกระทบต่อการทำงานจริงๆ โจซีถงนิ่งเงียบไม่พูดไม่จา เธอผู้หัวแข็งไม่อยากถูกเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้รัดหรืองอ เธอกัดฟันพูดขึ้น ไม่รอแล้วไปติดต่อโรงงานมาซื้อเครื่องจักรใหม่ยกชุดเลย ถือว่าเป็นการลงทุนด้านวิศวกรรมแล้วกัน ผู้ช่วยพูดขึ้นประธานโจเคยคำนวณก่อนหน้านี้จะต้องเร่งงานให้ทัน ต้องแขวนโครงขุดเจาะรถขนดินอย่างน้อยต้องใช้เป็นสิบคัน มูลค่าลงทุนที่ต้องใช้ร่วม แปดถึงสิบ ล้าน เมื่อวานผมก็เคยไปถามมา พวกพ่อค้าก็มีรถแบบนี้ไม่กี่คันละ ถ้าจะต้องใช้รถมากมายขนาดนี้ก็ต้องยืมรถมาจากสมาคมจังหวัด ก็ต้องใช้เวลาอีก สองสาม วันกว่าของจะถึง พอถึงเวลานั้น ก็น่าจะเตรียมอุปกรณ์พร้อม ตอนนี้ก็คือของที่สั่งซื้อไว้ไม่สามารถส่งของได้ทันที ต่อไปยังต้องเสียทรัพยากรอีกมาก ไม่ซื้อก็จะทำให้งานล่าช้า ลำบากใจทั้งสองสถานการณ์ โจซีถองอดรู้สึกเซ็งไม่ได้รู้สึกว่างานก่อสร้างนี้ทำให้เธอหัวเสีย ทันใดนั้นมีมืออุ่นๆมือหนึ่งกุมมือโจซีถงเอาไว้ เฉินห้าวกุมมือเธอแล้วพูดว่า อย่าร้อนใจไปเลยลืมที่ผมพูดแล้วเหรอผมแก้ปัญหาเอง โจซีถงจึงยิ้มออกมาได้นึกถึงตลอดมาเฉินห้าวก็อัศจรรย์พอๆกับโดราเอมอน แค่เครื่องจักรขนาดใหญ่ไม่ใช่ปัญหายากสำหรับเขา แต่ว่าจะส่งมอบรถได้เร็ววันชอนาดนี้เลยเหรอ นี่คือคำถาม สบายใจเถอะเรื่องอุปกรณ์ผมแก้ปัญหาเองจะแก้เสร็จก่อนค่ำวันนี้แน่ การลงทุนผมช่วยออกไม่ต้องใช้เงินของกลุ่มบริษัทโจซื่อเลยแม้แต่น้อย เฉินห้าวพูดพลางยิ้มให้ โจซีถงได้ฟังจึงรู้สึกวางใจแล้วยิ้มออกมาเล็กน้อยพูดเสียงค่อยขอบคุณนะคะ ระหว่างเรายังต้องเกรงใจอะไรกันอีกผูกสัมพันธ์กันมากหน่อยก็พอ เฉินห้าวยักคิ้วแสดงออกเพียงแววตาอบอุ่นที่พวกเขาเข้าใจกันอยู่สองคน อาจติดต่อไม่ได้ชั่วคราว โจซีถงหน้าแดงก่ำตอนนี้เธอรู้สึกอ่อนเพลียเหลือเกิน เมื่อวานเหนื่อยเกินไป ไม่มีแรงต่อสู้แล้วได้แต่เป่าร้องพักรบชั่วคราว เฉินห้าวยิ้มพราย แล้วขอรายชื่อเครื่องจักรที่ขาดในพื้นที่งานก่อสร้างจากผู้ช่วยสาว เตรียมที่จะเติมเครื่องจักรที่ขาดหายไปใหม่ เฉินห้าวมองดูรายชื่อน้อยใหญ่ในใบรายชื่อ เครื่องมือเล็กๆน้อยๆ รู้สึกว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยเหลือเกิน เขาเดินไปในที่เงียบๆ เปิดแอปอุดหนุนเงินหมื่นล้านแล้วมองหาเครื่องจักรพวกนี้ บทที่ สองร้อยเก้าสิบสี่ อุปกรณ์ชุดใหญ่ เครื่องเจาะสว่านไปไหม้ คิว ที แซด หนึ่งร้อย ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่น หยวน ราคาชดเชย หนึ่งแสนสองหมื่น หยวน บริษัทอุตสาหกรรมหนักไทตรงรถตักดินอัตโนมัติราคา หนึ่งจุดสองเก้า ล้านหยวน ราคาชดเชย สองแสนหนึ่งหมื่น หยวน บริษัทอู่เยโวเครื่องเจาะสวัสด สามสิบ ที ราคาขาย ห้าแสนเก้าหมื่น หยวน ราคาชดเชย หนึ่งแสน หยวน บริษัทอุตสาหกรรมหนักเจ๋อโจ้งอเครื่องอัดแรงดันราคา หนึ่งแสนหกหมื่น หยวน ราคาชดเชย เจ็ดหมื่น หยวน จุลภาคจุลภาค เฉินห้าวเลือกจากแอปอุดหนุนเงินหมื่นล้านทั้งนั้น เข้าไปซื้อได้โดยตรงเลย เขาซื้อทีเดียว ยี่สิบ เครื่องใช้เงินไปไม่ถึง สาม ล้านหยวนด้วยซ้ำ แต่ซื้อเครื่องเครื่องจักรกลมูลค่าเป็น สิบ ล้านมาได้ แต่เครื่องจักรใหญ่ขนาดนี้ซื้อมาก็เกิดปัญหา เพราะว่าอะไหล่ขนาดใหญ่ เฉินห้าวค้นพบว่าการส่งไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้ จะต้องให้คนควบคุมทำการขนส่ง ระยะเวลาการขนส่ง แปด ชั่วโมง สถานที่ส่งคือไซต์งาน แปด ชั่วโมงก็ แปด ชั่วโมง เฉินห้าวตอบรับโจซีถงว่าจะจัดการเสร็จภายในเวลากลางคืน เขาจะไม่ยอมผิดสัญญา ในตอนที่เฉินห้าวกลับมาถึงหน้างาน โจซีถงเห็นเขาเดินยิ้มเข้ามา ก็รู้ว่าเรื่องราวสำเร็จจึงรีบถามเสร็จแล้วเหรอ เรียบร้อยแล้วละอีกแปดชั่วโมงจะส่งมาที่ไซต์งาน คุณให้คนรอรับก็พอ เฉินห้าวพูด ดีจังเลยใช้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่คะโจซีถงถาม ถือว่าผมช่วยเหลือแล้วกันคุณไม่ต้องกังวลเรื่องเงินหรอกนะ เฉินห้าวพูด คุณนะใจกว้างกับฉันเสมอทำให้ฉันไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไงดี โจซีถงพูดอย่างเอื้อเฟื้อ เมื่อคืนคุณก็ตอบแทนผมแล้วนี่นา เฉินห้าวกระเถิบมาที่ข้างหูพูดเสียงค่อย โจซีถงชะงักรีบหันกลับไปดูฉากนี้ผู้ช่วยสาวคงเห็นเข้าแล้วสินะ แต่เห็นว่าผู้ช่วยสาวค่อนข้างระมัดระวัง หล่อนแสร้งทำเป็นดูทัศนียภาพนานแล้ว หันหลังให้พวกเขาและไม่สนใจเรื่องที่พวกเขารึงอรัดกัน ไม่ฟังไม่ถามไม่สนใจ ทำตามกฎเกณฑ์สามข้อ ผู้ช่วยสาวคนนี้ของคุณไม่เลวเลยทีเดียว ควรเพิ่มเงินเดือนนะเฉินห้าววิจารณ์ เขารู้สึกประทับใจผู้ช่วยสาวที่ชื่อว่าซูลี่เป็นผู้ช่วยมือฉอมังของโจซีถง ฉลาดว่องไวภาพลักษณ์ดีมีบุคลิกที่ดี เธอมีแฟนแล้วนะคุณอย่าไปคิดอะไรเกินเลยเป็นอันขาดโจซีถงเตือนอย่างหึงหวง เฉินห้าวจนใจเขาค้นพบว่าผู้หญิงมักจะมีตรรกะความคิดที่อัศจรรย์เสมอ เพียงแค่ผู้ชายของตนเองแสดงความเป็นห่วงเป็นใยผู้หญิงคนอื่นเพียงเล็กน้อย ก็มักจะคิดออกนอกลู่นอกทางเสมอ เจ้านายหึงหวงลูกน้องก็ไม่แน่ เฉินห้าวได้แต่พูดว่าผมสาบานกับฟ้าดินได้รับรองไม่คิดอะไรกับซูลี่ พูดมาถึงตอนสุดท้ายเฉินห้าวจึงจงใจตะโกนออกมา ประธานเฉินเรียกฉันหรือคะผู้ช่วยสาวซูลี่ได้ยินชื่อของตัวหล่อนเอง หันกลับไปถาม เมื่อกี้ประธานเฉินบอกว่าเธอทำงานได้ไม่เลว โจซีถงรีบตัดบทเฉินห้าวคำพูดนี้จะให้ผู้ช่วยฟังไม่ได้ น่าขายหน้าเกินไป เฉินห้าวหัวเราะแบบวายร้ายเมื่อกี้เขาจงใจ ฉันขอโทษคุณแล้วกันเมื่อกี้ที่ฉันแอบสงสัยในศีลธรรมของคุณ แต่ว่าคุณจะต้องเอามูลค่าเครื่องจักรเหล่านี้ list ออกมาให้กับซูลี่ เพราะต่อไปต้องเอาไปทำบัญชีนี่ไม่ใช่ทรัพย์สินบริษัทจะเอาเข้าซีสัวไม่ได้ รอให้การก่อสร้างจบลงก่อนจะต้องจ่ายค่าเช่าให้คุณด้วยโจซีถงพูด ระหว่างเรายังต้องมีค่าเช่าอีกเหรอเฉินห้าวถามกลับ มันไม่เหมือนกันในโลกธุรกิจต่อให้เป็นพี่น้องท้องเดียวกันก็ต้องคิดราคา คุณช่วยเหลือฉันฉันรับไว้แต่ฉันก็ต้องรู้นี่ว่าเท่าไหร่ โจซีถงอธิบายกฎเกณฑ์การทำธุรกิจให้เฉินห้าวฟัง เฉินห้าวพอจะเข้าใจบ้างการทำธุรกิจมักจะมีแนวคิดในตนเองเสมอ ถ้าต้องจ่ายค่าเช่าเขาเองก็มีความคิดดีๆเหมือนกัน คุณว่าถ้าผมเอาอุปกรณ์พวกนี้มาเปิดบริษัทปล่อยเช่าเป็นไง ถ้าจะทำก่อสร้างก็เอามาใช้เองพอว่างจากงานก่อสร้างก็ยังพอสร้างรายได้อยู่บ้าง นี่ก็เป็นความคิดที่ดีค่ะแบบนี้ทำบัญชีก็สะดวกโจซีถงพยักหน้าเห็นด้วย แต่ว่ายังต้องรับสมัครคนและขอใบอนุญาตแค่คิดก็ปวดหัวแล้วหรือไม่ คุณมาช่วยผมไหมที่จริงเฉินห้าวก็อยากจะแอบขี้เกียจอยู่ ให้เขาคอยบริหารบริษัทหนึ่งใช้พลังไม่น้อย สู้ให้เมียไปทำดีกว่า โจซีถงกล่าวนี่ค่อนข้างลำบากในบริษัทหนึ่งความฝันมักจะมีหนึ่งหลุมพรางเสมอ ไม่มีใครว่างถ้างานพาร์ทไทม์ก็จะทำให้ทำงานได้ไม่เต็มที่ ให้คุณเป็นคนหาคนมาดีที่สุดฉันจะให้ฝ่าย เอช อาร์ ช่วยคุณหาคน ไม่ต้องหรอกนะเดี๋ยวผมก็ไปเจ้าชู้ใส่คนมาสมัครงานหรอกเฉินห้าวพูด งั้นก็ดีฉันยังมีธุระที่บริษัทต้องไปทำงานก่อน โจซีถงจะไปแล้วรู้สึกไม่ค่อยอยากให้ไป เธอกับเฉินห้าวใช้ชีวิตร่วมกันที่เมืองลี่ทงตั้งหนึ่งวันหนึ่งคืน ทำให้เธอมีความทรงจำที่แสนจะสมบูรณ์แบบตอนนี้ความหวานฉ่ำใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว ทำให้เธอรู้สึกวังเวง ไปทำธุระเถอะไว้ว่างแล้วผมไปหา เฉินห้าวยักคิ้วหลิวตาโจซีถงเม้มปากยิ้มคำที่บอกว่าหา คงไม่ได้ง่ายๆแบบนั้นหรอกและก็คงไม่ได้ราบรื่นแบบนั้นด้วย งั้นฉันไปก่อนนะโจวสีถงแววตาเป็นประกายพอเห็นใบหน้าอันหล่อเหลาของเฉินห้าว จึงงอที่อยากเข้าไปจูบไม่ได้แต่พอเห็นคนงานอยู่โดยรอบจึงชะงักลังเล ของของคุณหล่นอยู่บนรถผมเดี๋ยวผมไปหยิบให้ เฉินห้าวสังเกตจึงรีบหาเหตุผลที่สมเหตุสมผลทั้งคู่จึงเดินไปที่รถแข่ง แล้วกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันในนั้น เป็นนานโจซีหองอจึงเดินหน้าแดงระเรื่ออออกมาจากรถ เธอจัดผมที่ยุ่งเหยิงกระเซาะกระเซิง จากนั้นเธอกับผู้ช่วยซูลี่ จึงนั่งรถของบริษัทออกไปด้วยกัน ส่วนเฉินห้าวอยู่บนรถกำลังดื่มด่ำอยู่กับรถรักที่เหลือ รอยจุมพิตของสาวงามช่างหอมหวานต่อให้ลิ้มลองสักพันครั้งก็ยังไม่พอ บทที่สองร้อยเก้าสิบห้ารถชนแล้ว สักครู่เฉินห้าวเตรียมขับรถกลับบ้านจู่ๆก็นึกได้เรื่องหนึ่ง ในโรงรถบ้านตัวเองเหมือนจะมีเครื่องจักรอยู่สองเครื่องขับเอามาให้ได้พอดี ไหนๆก็ว่างอยู่ ดังนั้นเฉินห้าวจึงโทรศัพท์หาเซี่ยจิ้งที่นั่งเฝ้าออฟฟิศคุณเซี่ย คุณมีภารกิจหนึ่งอยากให้คุณไปช่วยยื่นขอใบอนุญาตให้หน่อย และก่อนคืนนี้ เอาเครื่องขุดเจาะและเรื่องตักกลบดินที่อยู่ในหมู่คฤหาสน์จงหัวมาที่นิคมอุตสาหกรรมเมืองเฉิงหนาน ไม่มีปัญหาข้าสบายใจได้มีธุระอะไรให้ไหว้วานฉันได้เต็มที่ ฉันจะทำให้ดีเชียวข้าเซี่ยจิ้งตอบรับเสียงใส แม้ว่าจะพูดอย่างนี้แต่เฉินห้าวรู้นิสัยเปิดเผยของเซี่ยจิ้งดี เขามักจะรู้สึกว่าหล่อนพึ่งพาไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีคน ก็ได้แต่มอบหมายให้เธอทำนั่นแหละ ถ้าเฉารุ่อยู่ก็ดีสินะ มอบให้เธอคงจะสบายใจกว่า เฉินห้าวจากไปเพียงวันเดียวที่บริษัทการค้าห้าวหอรานก็มีออเดอร์เข้ามาไม่น้อย เฉินห้าวรับออเดอร์จากที่พนักงานส่งให้ดูบนมือถือ ดูแล้วแปลกประหลาดมาก มีการขอถุงเท้าของดาราสาวบางคนมีการขอซื้อหนังสือต้องห้ามบางเล่ม คงจะเห็นเขาเป็นโดเรมอนไปแล้วจริงๆสินะ ตอนนี้บริษัทห้าวหอรานการค้าของเขากลายเป็นเป้าล่อที่ประหลาดพิสดาร มีหลายคนสรรหาของแปลกๆมาขายแน่นอนว่าสำหรับคำขอที่ไร้มารยาทพวกนั้น แค่ไม่ต้องสนใจก็เป็นพอส่วนเรื่องอื่นๆเฉินห้าวก็พยายามเอาใจลูกค้าเต็มที่ ขอแค่ในแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านมีเขาก็ส่งของให้ได้ จากนั้นเฉินห้าวจึงไปนั่งที่บริษัทนอกจากจะส่งของให้แล้ว ยังต้องมีการตรวจตารางเงินคลังอีกด้วย ไม่ดูก็ไม่รู้พอดูก็ตกใจที่แท้บริษัทเปิดมาจะเดือนอยู่แล้ว มียอดขายเข้ามา ยี่สิบ กว่าล้านสาเหตุเพราะแอปอุดหนุนเงินหมื่นล้าน ต้นทุนก็แทบจะเป็นศูนย์ซึ่งก็หมายความว่า บริษัทที่เพิ่งเปิดมาหนึ่งเดือนของเฉินห้าวนี้ ก็มีกำไรเหยียบ ยี่สิบ ล้านเข้าไปแล้ว พูดออกไปตกใจตาย แต่เฉินห้าวรู้ดีว่านี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุด ยอดขายส่วนมากก็มาทบทบทบกันในสัปดาห์นี้แหละ ซึ่งก็หมายความว่านักข่าวดังจูหมินก็เพิ่งกระพือข่าวให้เร็วๆนี้เอง เชื่อว่ายอดเดือนหน้าคงจะเพิ่มขึ้น น่าจะแตะยอดหลักร้อยล้านตามที่ผู้อำนวยการชุยพนันเอาไว้ตามคำพูด เฉินห้าวเดินวนอยู่ในบริษัทรอบหนึ่ง เห็นว่าพนักงานสิบกว่าคนกำลังตั้งใจทำงานขอมีขมัน แม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่บริษัทบ่อยๆ แต่ก็ไม่มีใครอู้งาน แถมยอดขายยังเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเขารู้สึกพอใจ เฉินห้าวออกแรงปรบมือขึ้นสองทีดึงดูดสายตาพนักงานที่กำลังทำงาน เดือนนี้ด้วยความขันแข็งของทุกคน ยอดขายไม่เลวผมตัดสินใจ ตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปจะขึ้นเงินเดือนให้กับทุกคน สิบเปอร์เซ็นต์ พอเฉินห้าวประกาศจบในบริษัทก็มีเสียงโห่ร้องกึกก้อง ไม่มีใครไม่ชอบขึ้นเงินเดือน และการทำงานในบริษัทการค้าห้าวหอรานก็สบายเหลือเกิน รายได้ก็ไม่น้อย แถมเงินเดือนยังเพิ่มอีกทุกคนล้วนดีใจที่มีเจ้านายที่ดี พนักงานทุกท่านเถ้าแก่ดีกับพวกเราขนาดนี้พวกเราควรจะทำอย่างไร ตอนนี้นักขายมือทองตะโกนก้องออกมา ตั้งใจทำงานหาเงินให้เถ้าแก่เยอะๆทุกคนต่างส่งเสียงตอบระงมเซ็งแซ่ ใช่พวกเราต้องตั้งใจทำงานยอดขายจะได้เพิ่มขึ้น จานอี้เฟยเคยทำงานที่บริษัทใหญ่ รู้ว่ากำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นจึงตะโกนออกไปก้อง พวกเราต้องตั้งใจทำงานยอดขายจะได้เพิ่มขึ้น พนักงานคนอื่นๆก็ตะโกนร้องตามออกมา นี่ไม่ใช่เป็นการล้างสมอง แต่เป็นความเต็มใจของพวกเขาเองต่างคนก็ต่างตะโกนก้องออกมาอย่างดีใจ พวกเขาพูดทวนสามรอบจากนั้นต่างคนก็ต่างง่วนกับการทำงาน พลังงาน ราวกับโดบมาก็ไม่ปาน เฉินห้าวเห็นพวกพนักงานมีกำลังวังชาจึงเผยรอยยิ้มที่พึงใจออกมา ในเวลานี้จู่ๆมือถือเขาดังขึ้นเซี่ยจิ้งโทรมาแต่ว่า เฉินห้าวกลับรู้สึกว่าไม่น่าจะใช่เรื่องที่ดีอะไร เถ้าแก่คะฉันรถชนมีคนรังแกฉันค่ะ เป็นอย่างที่คิดจริงๆพอรับโทรศัพท์เซี่ยจิ้งก็โหวกเหวกโวยวาย ร้ายแรงไหมเฉินห้าวหัวใจเย็นว้าบอรีบร้อนถามขึ้น เซี่ยจิ้งเป็นพนักงานคนสำคัญของเขา หวังว่าคงจะไม่เกิดอุบัติเหตุ ฉันไม่เป็นไรค่ะแต่ทั้งๆที่เด็กหนุ่มคนนั้นเสยรถฉันแท้ๆ แต่เขาก็ทำราวกับว่าเขาน่ะเป็นฝ่ายถูกยังมายั่วโมโหฉันอีก เซี่ยจิ้งพูดอย่างไม่สบอารมณ์ เอาละคนไม่เป็นไรก็ดีแล้วนะเธออยู่ที่ไหนฉันจะไปหาเดี๋ยวนี้ ฉันอยู่ข้างซุปเปอร์เหรียญหัวถนนชียนสีค่ะ เซี่ยจิ้งรายงานตำแหน่ง เฉินห้าวรีบลงไปขับรถเฟอร์รารี่ก็ออกไป ก่อนที่จะถึงหน้างานเฉินห้าวยังรู้สึกเซ็งปกติเซี่ยจิ้งมักขับแลมโบกินี่ ถ้าใครระมาชนก็มักจะร้อนใจกลัวว่าเสียเงินทำไมรอบนี้เกิดอุบัติเหตุ กลับพึมพำไม่หยุดหรือว่ารถของคนที่ชนจะแพงงกโว้ รอจนใกล้ถึงจุดหมายจึงโทรเพื่อยืนยันอีกที เฉินห้าวเห็นว่าตำแหน่งของเซี่ยจิ้งจู่ๆก็รู้สึกเจ็บขึ้นมา เพราะว่ารถที่เกิดเหตุนั้นสะดุดตาเกินไป ยายบ้านนี่ขับรถขุดเจาะออกมากลางถนนแบบนี้เลยเหรอ แถมยังไปขับเฉี่ยวรถ บี เอ็ม อีก อุบัติเหตุเกิดที่ริมถนนแต่คนก็มามุงดูไม่น้อย เพราะว่าเป็นทิวทัศน์ที่ประหลาด สาวสวยคนหนึ่งขับรถขุดเจาะแล่นออกมากลางถนน ชนเข้าอย่างจังกับรถ บี เอ็ม ดูยังไงก็โดดเด่น ขอทางหน่อยครับพอเฉินห้าวจอดรถก็ลงมาเบียดกับคนมุงดู แม่เจ้าวูยอรถแข่งมาอีกคันคราวนี้สนุกแน่ ปรากฏว่าพอเฉินห้าวมากลุ่มคนยังไม่ทันได้กระจาย กลับยิ่งมีคนแห่เข้ามามุงมากยิ่งขึ้น